กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ คู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สลากปกเขียวนะครับ สลากปกเขียวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสองหลักสามหลักห้า หลักแปดหลักเจ็ดหลักหนึ่ง หลักสองหลักสามหลักห้าหลักแปดหลักเจ็ดหลักหนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับรวม หวยซองอาจารย์ดังนะครับระดับมืออาชีพนะครับคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ แอดระเด่นนะครับแอดระเด่นนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้มานะครับข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลล่างนะครับแอดระเด่นนะครับ สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม อีกรอบนะครับท่านผู้ชม สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม ศูนย์ สามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับล่างแอดระเด่นนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดนี้ขอให้โชคดีทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สองตัวให้มานะครับท่านผู้ชม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม คู่โต๊ด สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สองตัวนะครับหลักร้อยให้หลักห้าหลักสิบให้หลักหกหลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้รวยๆเฮงๆทุกทุกท่านขอให้โชคดีทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ